สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้งอีกครั้งนะคะอีกครั้งอีกครั้งพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนคงอยากรู้ก็คือ ความลับที่ผู้หญิงบางคนถึงแม้อายุจะเป็นอย่างไรแล้วแต่กลับมาดูสดใสอีกครั้งพลังงานที่รอยยิ้มที่เปล่งประกายกับวัยสาวเลยค่ะ เคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมคนถึงสามารถดูอ่อนกว่าวัยคำตอบไม่ได้อยู่แค่ที่การดูแลผิวหรือการออกกำลังกายเท่านั้นที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของระบบควบคุมเองค่ะเราจะมาพบเคล็ดลับภายในที่ไม่จำเป็นต้องมีคุณสมบัติภายนอกที่รับรู้จักพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อคุณอายุมากขึ้นและหลายคนกังวลก็คือเวลาที่ต้องดูแก่ลง แต่จริงๆแล้วการดูอ่อนเยาว์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปฏิทินหรอกค่ะแต่เราจะรู้จักดูแลจิตใจและความสุขให้ตัวเองมากขึ้น ฟังบ่อยๆคนอาจจะพิจารณาการดูแลจิตใจส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่ของเราจะได้รับการเรียนรู้ว่าการฝึกจิตและการใช้ชีวิตอย่างงอมีสติเป็นหลักสำคัญที่เราพบในทิศทางและความสุขในใจค่ะ ฉันจะมาแชร์ห้าคำแนะนำที่บอกว่ารู้สึกถึงความสดใสของอายุซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ว่าจะไปได้ตามที่ต้องการ เคล็ดลับแรกที่อยากแบ่งปันกับคุณในวันนี้ก็คือการฝึกปล่อยวางลดความเครียดสร้างความสงบ ฟังดูอาจจะง่ายใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วการปล่อยวางไม่ใช่แค่การบอกตัวเองว่าช่างมันเถอะหรืออย่าไปสนใจเลยแต่มันคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตและไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ลองนึกภาพนะคะตอนที่เราถือถุงหนักๆในมือสองข้างนานเข้าเราก็จะรู้สึกเหนื่อยและปวดไม่ใช่ไหมคะความเครียดและอารมณ์ลบในจิตใจก็เหมือนกันค่ะมันเป็นถุงหนักที่เราแบกไว้โดยไม่จำเป็น เคยมีคนบอกฉันว่าเวลาที่เราไม่ปล่อยวาง เรากำลังเอาอดีตมาลงโทษตัวเองในปัจจุบันฟังดูเจ็บปวดใช่ไหมคะเพราะความเครียดความโกรธหรือความเสียใจที่เรายังคงเก็บไว้มันจะทำให้จิตใจของเราหนักอึ้งจนไม่มีที่ว่างสำหรับความสุข ในพระพุทธศาสนาเราได้เรียนรู้เรื่องการปล่อยวางซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งทุกอย่างในชีวิตแต่หมายถึงการยอมรับความจริงและไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เช่นความคาดหวังความผิดพลาดหรือคำพูดของคนอื่น ฉันเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุหกสิบกว่าปีแล้วแต่เธอดูสดใสและมีพลังมาก เธอบอกฉันว่าฉันไม่เคยเสียเวลากับการคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานหรือกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ฉันโฟกัสแค่ปัจจุบันเท่านั้นและนั่นแหละค่ะคือความลับของเธอ ลองถามตัวเองดูนะคะว่ามีเรื่องอะไรในชีวิตที่คุณยังคงแบกไว้โดยไม่จำเป็นบางทีอาจเป็นเรื่องเก่าๆที่ผ่านไปแล้วหรือความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแต่กลับทำให้จิตใจของเราหนักอึ้งแทน ฉันแนะนำว่าลองหาเวลาเงียบๆนั่งครุ่นคิดดูว่ามีอะไรที่คุณสามารถปล่อยวางได้บ้างเมื่อคุณเริ่มปล่อยวางคุณจะรู้สึกเหมือนยกภาระหนักออกจากไหล่และจิตใจของคุณจะเบาสบายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ หวังว่าเคล็ดลับนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะและตอนนี้เราพร้อมจะไปต่อกับเคล็ดลับที่สองกันแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่เคล็ดลับที่สองนะคะมันช่างน่าทึ่งมากการฝึกสติอยู่กับปัจจุบันรู้จักหายใจ เคล็ดลับที่สองที่ฉันอยากให้คุณลองนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันเลยก็คือการฝึกสติค่ะหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้วแต่เชื่อไหมคะว่าการฝึกสติไม่จำเป็นต้องทำอะไรซับซ้อนเลยเพียงแค่หามุมสงบสงบในบ้านนั่งหลับตาและหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆแค่ห้านาทีต่อวันก็สามารถช่วยให้จิตใจเราสงบและสดใสขึ้นได้แล้ว เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาเราเครียดเราถึงรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงและหายใจไม่ทั่วท้องนั่นเป็นเพราะจิตใจของเราทำงานหนักเกินไปจนลืมที่จะฟังร่างกายตัวเองค่ะการฝึกสติจะช่วยให้เราหยุดพักจากความเร่งรีบของชีวิตและกลับมาโฟกัสกับลมหายใจของเราเอง ลองนึกภาพนะคะเวลาที่เราเดินอยู่บนถนนที่พลุกพล่านเรากำลังคิดถึงงานที่ต้องทำหรือปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้แต่พอเรานั่งลงหลับตาและหายใจเข้าลึกๆสักครู่เราจะรู้สึกเหมือนกำลังพาตัวเองออกมาจากความวุ่นวายทั้งหมดนี่แหละค่ะคือพลังของการฝึกสติ ในพระพุทธศาสนาการฝึกสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะมันช่วยให้เรารู้เท่าทันความคิดและความรู้สึกของตัวเองไม่ว่าเราจะโกรธเสียใจหรือกังวลเราก็จะสามารถมองเห็นมันอย่างชัดเจนและเลือกที่จะไม่ให้มันควบคุมเรา ฉันเคยทดลองฝึกสติก่อนนอนทุกวันโดยเริ่มจากการหายใจเข้าออกลึกๆประมาณสิบครั้งพร้อมกับบอกตัวเองว่าวันนี้จบไปแล้ว พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ผลลัพธ์ที่ได้คือฉันนอนหลับสบายขึ้น และตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกสดชื่นทุกเช้า คุณผู้ชมคะไม่จำเป็นต้องฝึกนานหรือซับซ้อนเลยค่ะแค่เริ่มจากการหายใจอย่างมีสติในช่วงเวลาสั้นๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้น เป็นอย่างไรบ้างคะหวังว่าเคล็ดลับนี้จะช่วยให้คุณพบความสงบในใจได้ง่ายขึ้นนะคะและตอนนี้เรามาต่อกันที่เคล็ดลับที่สามกันเลยค่ะ มาต่อกันที่เคล็ดลับที่สามเลยนะคะนี่คือเคล็ดลับที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนการให้ความสุขที่เกิดจากการแบ่งปัน คุณผู้ชมคะเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราให้ของขวัญหรือช่วยเหลือคนอื่นเราจะรู้สึกดีมากๆนี่คือพลังของการให้ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ค่ะและเป็นเคล็ดลับที่สามที่ฉันอยากให้คุณลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของราคาแพงเสมอไปนะคะบางครั้งแค่คำพูดที่ให้กำลังใจรอยยิ้มที่จริงใจหรือการยื่นมือเข้าช่วยเหลือคนรอบตัวก็สามารถสร้างความสุขให้กับเราและคนที่เราให้ได้แล้ว เคยมีเรื่องเล่าของคุณยายคนหนึ่งที่ฉันรู้จักเธออายุมากแล้วแต่เธอมักจะทำอาหารอร่อยๆแจกเพื่อนบ้านเสมอแม้เธอจะไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรเลยแต่เธอบอกว่าเวลาที่ฉันเห็นรอยยิ้มของคนอื่น มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจของฉันเต็มอิ่มและนั่นแหละค่ะ คือความลับที่ทำให้คุณยายดูสดใสและมีพลังอยู่เสมอ การให้ไม่ใช่แค่การทำให้คนอื่นมีความสุขนะคะแต่มันยังช่วยให้เราเองรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองมากขึ้นด้วย เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราสามารถสร้างความสุขหรือช่วยเหลือคนอื่นได้เราก็จะรู้สึกว่าตัวเองยังมีความหมายในโลกใบนี้ ลองนึกภาพนะคะเวลาที่เราให้ของขวัญกับใครเราไม่ได้แค่ทำให้เขาดีใจเท่านั้นแต่เรายังรู้สึกดีในใจตัวเองด้วยนี่คือผลสะท้อนกลับแห่งความสุขที่การให้สามารถสร้างขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้การให้ยังช่วยลดความเห็นแก่ตัวในใจเราลงได้ด้วยนะคะหลายครั้งเรามักจะโฟกัสที่ตัวเองคิดว่าเราต้องการอะไรหรือเราขาดอะไรแต่เมื่อไหร่ที่เราหันมาสนใจคนอื่นและพยายามทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นความเครียดและความกังวลในใจเราก็จะลดลงโดยธรรมชาติ ฉันเคยทดลองทำกิจกรรมง่ายๆเพื่อฝึกการให้เช่นทุกวันจะพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการยิ้มให้คนแปลกหน้าการช่วยถือของให้คนแก่หรือแม้กระทั่งการบอกเพื่อนว่าขอบคุณนะที่เป็นเพื่อนที่ดีผลลัพธ์ที่ได้คือฉันรู้สึกว่าตัวเองมีพลังบวกมากขึ้นและชีวิตของฉันก็ดูมีความหมายมากขึ้นด้วย ลองถามตัวเองดูนะคะว่าวันนี้คุณสามารถให้อะไรกับใครได้บ้างอาจจะเป็นแค่การฟังเพื่อนสนิทระบายความทุกข์การช่วยถือของให้คนแก่ที่เดินลำบากหรือแม้กระทั่งการแชร์รอยยิ้มให้กับคนแปลกหน้าสิ่งเล็กๆเหล่านี้แหละค่ะที่จะช่วยเติมเต็มหัวใจของเรา และรู้ไหมคะการให้ไม่ได้จำกัดแค่การให้กับมนุษย์เท่านั้นนะคะคุณสามารถให้กับสัตว์เลี้ยงธรรมชาติหรือแม้แต่ต้นไม้ในบ้านของคุณก็ได้การให้เป็นสิ่งที่มอบความสุขทั้งสองฝ่ายไม่ว่าคุณจะให้กับใคร หวังว่าเคล็ดลับนี้จะช่วยให้คุณพบความสุขจากการให้มากขึ้นนะคะและตอนนี้เรามาต่อกันที่เคล็ดลับที่สี่กันเลยค่ะ เคล็ดลับที่สี่ที่ฉันอยากบอกต่อนี้คือเคล็ดลับที่เปลี่ยนชีวิตของฉันไปเลยการฝึกความขอบคุณมองหาสิ่งดีๆในชีวิต คุณผู้ชมคะเคยรู้สึกไหมคะว่าบางครั้งชีวิตของเราดูเหมือนจะเต็มไปด้วยปัญหาหรือเรื่องหนักใจจนลืมมองเห็นสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวนั่นเป็นเพราะเราไม่ได้ฝึกตัวเองให้มองโลกในแง่ดีหรืออาจพูดง่ายๆว่าเราลืมที่จะขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ค่ะมันอาจจะฟังดูเรียบง่ายแต่เชื่อเถอะค่ะว่าหากคุณลองทำอย่างสม่ำเสมอมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปอย่างมากเลยทีเดียว ลองนึกภาพนะคะตอนที่เราตื่นนอนมาในตอนเช้าเราอาจจะเริ่มต้นวันด้วยการคิดถึงสิ่งที่ต้องทำหรือเรื่องที่ยังแก้ไม่ได้เช่นงานที่ค้างคาหรือปัญหาครอบครัวแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองหันมาขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีเช่นขอบคุณที่อากาศวันนี้สดใสขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพแข็งแรงพอที่จะตื่นขึ้นมาเจอวันใหม่หรือแม้กระทั่งขอบคุณที่ฉันมีอาหารเช้าอร่อยๆกินมันจะทำให้เรารู้สึกถึงพลังงานที่ดีขึ้นในใจอย่างไม่น่าเชื่อ เคยมีงานวิจัยพบว่าคนที่ฝึกมองหาสิ่งที่ควรขอบคุณทุกวันจะมีความสุขและพึงพอใจในชีวิตมากกว่าคนที่โฟกัสแค่ปัญหาหรือสิ่งที่ขาดหายไปนั่นเป็นเพราะการฝึกความขอบคุณจะช่วยปรับมุมมองของเราให้มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแทนที่จะไปเสียเวลากับสิ่งที่เรายังไม่มี ฉันเองเคยผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกหมดไฟในชีวิตมากๆเคยมีวันที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลยไม่มีความสำเร็จไม่มีเงินทองหรือแม้กระทั่งไม่มีใครเข้าใจเราแต่เมื่อฉันเริ่มฝึกตัวเองให้ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตเช่นขอบคุณที่เพื่อนโทรมาถามไถ่ขอบคุณที่ฝนหยุดตกพอดีเวลาที่ฉันจะออกจากบ้านหรือแม้แต่ขอบคุณที่วันนี้อากาศดีฉันกลับรู้สึกว่าชีวิตของฉันดูมีความหมายมากขึ้นและเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา ฉันเคยทดลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆทุกเย็นก่อนนอนโดยเขียนสิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณในวันนั้นเช่นขอบคุณที่วันนี้อากาศดีขอบคุณที่ได้ทานอาหารอร่อยๆและขอบคุณที่มีเพื่อนโทรมาพูดคุยผลลัพธ์ที่ได้คือฉันรู้สึกว่าชีวิตของฉันมีความสุขมากขึ้นและมันช่วยให้ฉันมองโลกในแง่ดีขึ้นด้วย ตอนนี้ฉันยังคงทำสิ่งนี้ทุกวันและมันกลายเป็นนิสัยที่ทำให้ฉันรู้สึกสงบและพึงพอใจในชีวิตมากขึ้น สำหรับใครที่อยากลองฝึกความขอบคุณฉันแนะนำว่าให้เริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างการฝึกตัวเองให้ขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันเช่นตอนที่คุณตื่นนอนลองคิดถึงสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีเช่นขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณที่ฉันได้ออกกำลังกายวันนี้หรือขอบคุณที่เจอพระอาทิตย์สวยๆนอกจากนี้ลองฝึกพูดคำขอบคุณกับคนรอบตัวดูนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่ทำอาหารให้หรือเพื่อนที่คอยสนับสนุนคุณการพูดคำขอบคุณจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น รู้ไหมคะการฝึกความขอบคุณไม่ใช่แค่ทำให้เรามีความสุขในใจเท่านั้นแต่มันยังช่วยลดความเครียดและความกังวลได้ด้วยนะคะเพราะเมื่อเราโฟกัสไปที่สิ่งดีๆที่เรามีอยู่แล้วความคิดลบๆหรืออารมณ์เศร้าก็จะค่อยๆหายไป ลองถามตัวเองดูนะคะว่าวันนี้คุณรู้สึกขอบคุณอะไรบ้างอาจจะเป็นแค่แสงแดดที่ส่องเข้ามาในบ้านหรือเสียงนกร้องตอนเช้าสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่จะช่วยเติมเต็มหัวใจของเรา หวังว่าเคล็ดลับนี้จะช่วยให้คุณพบความสุขจากการมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิตมากขึ้นนะคะและตอนนี้เรามาต่อกันที่เคล็ดลับสุดท้ายกันเลยค่ะ เคล็ดลับสุดท้ายที่จะทำให้คุณสดใสจากภายในสู่ภายนอกการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอยู่กับคนที่ทำให้เรามีความสุข และแล้วเราก็มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายกันแล้วค่ะเคล็ดลับนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่เชื่อเถอะว่ามันสำคัญมากในการทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและจิตใจของเราสดใสแม้จะอายุมากขึ้นเคล็ดลับนี้ก็คือการเลือกใช้เวลากับคนที่ทำให้เรามีความสุขนั่นเองค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่าคุณคือผลรวมของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาร่วมด้วยมากที่สุดฟังดูน่าสนใจใช่ไหมคะเพราะคนรอบตัวเรามีผลต่อความรู้สึกพฤติกรรมและแม้กระทั่งความคิดของเราอย่างมาก ลองนึกภาพนะคะถ้าเราอยู่กับคนที่คอยบั่นทอนกำลังใจหรือทำให้เรารู้สึกแย่สิ่งนั้นจะส่งผลให้เรารู้สึกหมดพลังและเครียดตามไปด้วย แต่ในทางกลับกันถ้าเราอยู่กับคนที่ให้กำลังใจและทำให้เรามีความสุขเราก็จะรู้สึกมีพลังและสดใสขึ้นโดยธรรมชาติ ฉันเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุเกินเจ็ดสิบปีแล้วแต่เธอดูมีชีวิตชีวาและอารมณ์ดีตลอดเวลาเธอบอกฉันว่าฉันเลือกใช้เวลากับคนที่ทำให้ฉันหัวเราะและรู้สึกสบายใจเท่านั้นนั่นแหละค่ะคือเคล็ดลับที่ทำให้เธอดูอ่อนเยาว์และมีพลังอยู่เสมอ ตอนที่ฉันยังเด็กฉันเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มักจะพูดจาเชิงลบหรือบ่นเรื่องชีวิตอยู่ตลอดเวลาเวลาที่ฉันอยู่กับเธอฉันรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงลงไปในความเศร้าและความเครียดของเธอโดยไม่รู้ตัวจนกระทั่งวันหนึ่งฉันตัดสินใจลดเวลาที่ใช้กับเธอลงและหันไปใช้เวลากับเพื่อนใหม่ที่มีพลังบวกและมุมมองที่ดีต่อชีวิตแทน ผลลัพธ์ที่ได้คือฉันรู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากขึ้นและสามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆได้อย่างมั่นใจกว่าเดิม นี่คือเหตุผลที่ฉันอยากบอกว่าการเลือกคนที่เราจะใช้เวลาร่วมด้วยเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะเพราะพวกเขาคือกระจกสะท้อนที่จะช่วยกำหนดว่าเราจะรู้สึกอย่างไรในแต่ละวัน สำหรับใครที่อยากสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตลองประเมินคนรอบตัวดูก่อนนะคะลองถามตัวเองว่าคนไหนที่ทำให้เรารู้สึกดีและมีพลังเมื่ออยู่ด้วยคนไหนที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหรือเครียดจากก่อนนั้นก็พยายามใช้เวลากับคนที่ทำให้เรารู้สึกดีมากขึ้นอาจจะเป็นครอบครัวเพื่อนสนิทหรือแม้กระทั่งเพื่อนใหม่ที่เราเพิ่งเจอระหว่างทาง นอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องอยู่กับคนที่สมบูรณ์แบบนะคะแต่มันหมายถึงการเลือกคนที่พร้อมจะสนับสนุนเราและเราเองก็พร้อมจะสนับสนุนพวกเขากลับเช่นกัน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดียังช่วยให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในโลกใบนี้ด้วยนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่ามีคนที่รักและห่วงใยเราเราก็จะรู้สึกถึงความหมายของชีวิตมากขึ้น ลองถามตัวเองดูนะคะว่าวันนี้คุณใช้เวลากับใครบ้างและคนเหล่านั้นทำให้คุณรู้สึกอย่างไรหากคุณพบว่ามีใครที่ทำให้คุณรู้สึกดีและมีพลังลองใช้เวลากับพวกเขาให้มากขึ้นนะคะ ส่วนถ้ามีใครที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ก็ลองลดเวลาที่ใช้กับพวกเขาลงแค่นี้ก็ช่วยให้คุณรู้สึกสดใสขึ้นได้แล้ว หวังว่าเคล็ดลับนี้จะช่วยให้คุณพบความสุขจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตมากขึ้นนะคะและตอนนี้เราก็มาถึงบทสรุปกันแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะเรามาถึงจุดสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วนะคะหวังว่าเคล็ดลับทั้งห้าข้อที่ฉันนำมาแชร์ในวันนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกสดใสและมีพลังมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการฝึกปล่อยวางการฝึกสติการให้การฝึกความขอบคุณและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ทำให้เราดูอ่อนเยาว์จากภายนอกเท่านั้นแต่มันยังทำให้จิตใจของเราแข็งแรงและสงบจากภายในด้วยค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะการดูแลจิตใจเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและหากคุณอยากได้แรงบันดาลใจเพิ่มเติมแบบนี้ทุกสัปดาห์ฉันขอเชิญชวนให้คุณสมัครเป็นสมาชิกของช่องเราเลยค่ะเพียงแค่กดปุ่ม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีสติมากขึ้น นอกจากนี้หากคุณสนใจสินค้าที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเช่นพระเครื่องหนังสือธรรมะหรือรูปปั้นพระพุทธรูปสวยๆที่สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องเตือนใจในการปฏิบัติธรรมเราได้เปิดร้านออนไลน์ที่รวบรวมสินค้าเหล่านี้ไว้ให้คุณโดยเฉพาะค่ะคุณสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายวิดีโอหรือที่คอมเมนต์แรกที่เราปักหมุดไว้ให้นะคะ สุดท้ายนี้ฉันขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามชมจนจบคลิปนี้คุณคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ช่องของเราเติบโตและพัฒนาขึ้นทุกวันค่ะหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือคนที่คุณรักเพื่อให้พวกเขาได้รับประโยชน์จากเนื้อหาดีๆเหล่านี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ